สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าว คุณผู้ฟังอยู่กับดิฉันพีรยา ภิรมย์ภักดีค่ะ คุณผู้ฟังคะเรื่องราวแรกในวันนี้นะคะ เรามาดูกันที่การที่ประเทศไทยค่ะ ได้รับเลือกเป็นเจ้าภาพจัดการประชุมใหญ่ระดับนานาชาติ สอง รายการนะคะ โดยสมาคมสหพันธ์นิทรรศการและการประชุมแห่งเอเชีย เอ เอฟ อี ซี เอ แล้วก็สมาคมการประชุมนานาชาติ ไอ ซี ซี เอ ค่ะนั่นก็สะท้อนถึงศักยภาพนะคะ แล้วก็เป็นจุดหมายปลายทางในฝันในการสร้างเม็ดเงินของประเทศด้วยค่ะ โดยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยินดีที่ประเทศไทยนะคะ ได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพการจัดประชุมใหญ่ระดับนานาชาติอย่างต่อเนื่อง เชื่อมั่นและชื่นชมในศักยภาพการจัดการประชุม ซึ่งไทยค่ะทำได้ดีมาโดยตลอด ทางด้านโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ กล่าวว่าประเทศไทยได้รับเลือกให้เป็นเจ้าภาพ การจัดการประชุมระดับนานาชาติ สอง รายการ ได้แก่สมาคมการประชุมนานาชาติ International Congress and Convention Association หรือ ไอ ซี ซี เอ ประกาศจัดประชุมใหญ่ประจำปีที่ไทยในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ และสมาคมสหพันธ์นิทรรศการและการประชุมแห่งเอเชีย หรือ Asia Federation of Exhibition and Convention Associations นะคะ โดยประกาศอย่างเป็นทางการให้ไทยเป็นเจ้าภาพการประชุมสามัญประจำปี หรือ Annual General Meeting สองพันยี่สิบสาม ที่จะจัดขึ้นที่กรุงเทพมหานครในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภายใต้แนวคิด Asia Unities โดยจะมีสมาชิก หนึ่งร้อยห้าสิบห้า องค์กรจาก สิบเก้า ประเทศ เดินทางมาร่วมประชุม ซึ่งการที่ไทยได้รับเกียรตินี้ก็สะท้อนให้เห็นถึงการยืนยันถึงศักยภาพ การเป็นจุดหมายปลายทางในฝันของไทย เชื่อมั่นค่ะว่าจะสร้างเม็ดเงินหมุนเวียนขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้เป็นจำนวนมากนอกจากนี้นะคะ การเป็นเจ้าภาพของ เอ เอฟ อี ซี เอ เอ จี เอ็ม สองพันยี่สิบสาม ของไทย ก็ถือเป็นโอกาสที่ดีสำหรับอุตสาหกรรมไมซ์ของเอเชีย เนื่องจากเป็นเวทีที่ผู้เชี่ยวชาญและผู้นำในอุตสาหกรรมการจัดประชุมและนิทรรศการประจำภูมิภาคเอเชียมารวมตัวกันเพื่อแลกเปลี่ยนและเรียนรู้ซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็เพื่อเป็นการหารือทางยกระดับอุตสาหกรรมไมซ์ของภูมิภาคสู่ระดับโลก ในโอกาสนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นนะคะว่าอุตสาหกรรมไมซ์ถือเป็นอีกหนึ่งแรงหนุนในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยให้แข็งแกร่ง แล้วก็ยังเป็นการสอดแทรกส่งเสริมนโยบาย ซอฟต์พาวเวอร์ และโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ของไทย ซึ่งนายกรัฐมนตรีค่ะให้ความสำคัญแล้วก็เดินหน้าผลักดันมาโดยตลอด ทุกการประชุมก็จะเป็นโอกาสในการนำเสนอความพร้อมและศักยภาพของไทย ซึ่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ขานรับและนำเสนอด้วยเช่นกันนะคะ ทั้งนี้นายกรัฐมนตรีก็เชื่อว่าไทยจะมีโอกาสเป็นเจ้าภาพ และนำเสนอวัฒนธรรม เอกลักษณ์ความเป็นไทย เทคโนโลยีและนวัตกรรมในอีกหลายโครงการ อาทิ ไอ ซี ซี เอ Congress สองพันยี่สิบสาม มหกรรมพืชสวนโลก จังหวัดอุดรธานี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า และ Expo สองพันยี่สิบแปด ภูเก็ตค่ะเรื่องราวต่อมานะคะ เรามาดูกันที่รถไฟ อี วี ค่ะ ที่เป็นต้นแบบคันแรกของไทยนะคะ ก็ได้รับการตอบรับที่ดีจากประเทศเพื่อนบ้าน พร้อมที่จะเดินหน้าเตรียมจัดหารถ อี วี กว่า ห้าสิบ คัน ให้บริการประชาชนนะคะ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ โดยทางด้านนายอนุชาบุรพชัยศรี รองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีฝ่ายการเมือง ปฏิบัติหน้าที่โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ เปิดเผย พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ยินดีอย่างยิ่งค่ะที่รถไฟ อี วี ต้นแบบคันแรกของไทยนะคะ ได้รับความสนใจ และเสียงตอบรับที่ดีจากประชาชนคนไทย รวมทั้งประเทศเพื่อนบ้านในอาเซียน โดยเฉพาะประเทศเวียดนามค่ะ เป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะ ในการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทน โดยเฉพาะการส่งเสริมยานยนต์ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือ อี วี เพื่อให้ประเทศไทยสามารถลดก๊าซเรือนกระจกลง ยี่สิบถึงยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม ค่ะสำหรับรถจักรพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ต้นแบบคันนี้นะคะ ทางประเทศไทยก็ได้ประกอบและก็ติดตั้งระบบแบตเตอรี่สำหรับรถไฟที่ขับเคลื่อนด้วยระบบไฟฟ้าเสร็จเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งถือเป็นแห่งแรกของโลก โดยเป็นความร่วมมือระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง และบริษัทพลังงานบริสุทธิ์จำกัดมหาชน หรือ อี เอ ซึ่งจุดเด่นของรถไฟ อี วี นี้นะคะ ก็ได้รับการออกแบบแล้วก็ผลิตด้วยเทคโนโลยีทันสมัย ใช้นวัตกรรมระบบชาร์จ Ultra Fast Charge ในเวลา หนึ่ง ชั่วโมง ในระยะแรก และ Battery Swapping Station นะคะ เพื่อสับเปลี่ยนแบตเตอรี่ในเวลาไม่เกิน สิบ นาที ลดเวลาการรอชาร์จ แล้วก็นำมาขยายผลใช้งานในระบบขนส่งได้จริง ประหยัดต้นทุนพลังงานได้กว่า สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเปรียบเทียบกับหัวรถจักรดีเซลทั่วไปนะคะ โดยจุดชาร์จแบตเตอรี่ไฟฟ้าดำเนินติดตั้งที่บริเวณย่านบางซื่อ และในอนาคตค่ะจะมีแผนการติดตั้งจุดชาร์จแบตเตอรี่ไฟฟ้าที่สถานีอื่นๆเพิ่มเติมนะคะ เพื่อเป็นการรองรับการใช้หัวรถจักรพลังงานไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่จะพ่วงไปใช้กับขบวนรถโดยสาร จึงถือเป็นอีกนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยลดมลพิษและบรรเทาภาวะโลกร้อนได้อีกด้วยนะคะ ทั้งนี้เมื่อเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาก็ได้มีการดำเนินการทดสอบเดินรถในเส้นทางต่างๆ รวมถึงการทดสอบลากจูงขบวนรถโดยสารนะคะ ขึ้นมาบนสถานีกรุงเทพอภิวัตร ซึ่งถือเป็นการประสบความสำเร็จเรียบร้อยดี โดยขณะที่ทางการรถไฟแห่งประเทศไทย ก็อยู่ระหว่างเตรียมดำเนินการจัดหารถไฟ อี วี จำนวน ห้าสิบ คัน ทยอยมาใช้บริการประชาชนภายในปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบหก เพื่อยกระดับการให้บริการรถไฟแก่ประชาชนนะคะ แล้วก็เป็นการลดมลพิษทางอากาศ สร้างระบบรางไร้มลพิษ สร้างความยั่งยืนทางด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ในโอกาสนี้ค่ะ นายกรัฐมนตรีก็มุ่งมั่นนะคะ ในการส่งเสริมการใช้พลังงานทดแทนที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมสอดคล้องกับโมเดลเศรษฐกิจ บี ซี จี ควบคู่กับการส่งเสริมอุตสาหกรรมยานยนต์สมัยใหม่ ยานยนต์ที่ขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้าหรือ อี วี ซึ่งเป็นหนึ่งในสิบอุตสาหกรรมเป้าหมาย โดยนายกรัฐมนตรีก็เชื่อมั่นค่ะว่ารถไฟ อี วี จะเป็นต้นแบบสำคัญนะคะในการต่อยอดนวัตกรรม และเทคโนโลยีที่ผลิตโดยคนไทย รวมทั้งเป็นโอกาสยกระดับการเดินทางและขนส่งทางราง ให้เป็นระบบรางไร้มลพิษ สร้างความยั่งยืนสมดุลทางด้านพลังงานและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการตอบโจทย์อำนวยความสะดวกด้านการคมนาคมให้กับประชาชนค่ะ และเรื่องราวต่อมานะคะคุณผู้ฟังคะยังคงอยู่ในเรื่องของรถไฟค่ะ เขาบอกว่าได้มีการเปิดบริการนะคะ รถไฟไทยลาวสถานีหนองคาย ท่านาแล้ง ก็มีการจ่อเพิ่มขบวนวันละ สิบหก ขบวนค่ะโดยทางด้านนางสาวทิพานันสิริชนะรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะเปิดเผยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นผู้นำที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานเพื่อพัฒนาเศรษฐกิจไทยค่ะเร่งในการขับเคลื่อนการก่อสร้างเส้นทางขนส่งเชื่อมโยงภูมิภาคนะคะเพื่อที่จะก้าวสู่การเป็นศูนย์กลางทางเศรษฐกิจอาเซียนแล้วก็เป็นจุดเชื่อมต่อที่สำคัญของภูมิภาคอาเซียนเพื่อยกระดับการเดินทางการท่องเที่ยวขนส่งสินค้าและบริการตามยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีโดยปัจจุบันค่ะก็มีรถไฟเชื่อมต่อการขนส่งระหว่างไทยนะคะแล้วก็สปป.ลาวรวมไปถึงจีนในเส้นทางสถานีหนองคายท่านาแล้งที่สร้างเสร็จสมบูรณ์ตั้งแต่เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมาแล้วก็เปิดให้บริการไปแล้วนะคะโดยเปิดให้บริการทุกวันวันละสองเที่ยวทั้งนี้เนี่ยก็เพื่อเป็นการสนับสนุนให้เกิดการขนส่งระหว่างประเทศสามารถท่องเที่ยวได้อย่างสะดวกสบายมากขึ้นเชื่อมโยงภูมิภาคต่างๆนะคะโดยมีแผนในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบแปด จะปรับเพิ่มขบวนรถขนส่งสินค้าค่ะเป็นวันละ สิบหก ขบวนก็คือไปกลับนะคะพ่วงขบวนละ ยี่สิบห้า แคร่ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เป็นต้นไปก็จะเพิ่มขบวนรถเป็น ยี่สิบสี่ ขบวนทั้งไปและกลับพ่วงขบวนละ ยี่สิบห้า แคร่นะคะซึ่งไม่รวมขบวนรถโดยสารระหว่างประเทศที่เดิมปกติเนี่ยก็จะมีให้บริการอยู่แล้ววันละ สี่ ขบวนทั้งไปและกลับเพื่อที่จะให้สอดคล้องกับความต้องการนะคะของการขนส่งสินค้าระหว่างประเทศที่มีแนวโน้มเพิ่มมากขึ้นค่ะโดยทางด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็พูดถึงนะคะว่าลงมือทำจริงในส่วนของโครงการเดินหน้าแล้วเสร็จสมบูรณ์เปิดให้บริการแล้ว ซึ่งช่วยให้การขนส่งสินค้าไทยลาวมีความสะดวก ช่วยผู้ประกอบการประหยัดค่าใช้จ่ายนะคะ ประหยัดเวลากระจายรายได้ สร้างงานในพื้นที่ตลอดเส้นทาง เป็นจุดหมายของนักท่องเที่ยวที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจของทั้งสองประเทศด้วยค่ะในโอกาสนี้เองนะคะ ทางด้านนายกรัฐมนตรีก็บอกว่าเราจะไม่หยุดยั้งการพัฒนาเดินหน้าเชื่อมโครงข่ายการคมนาคมขนส่ง โดยที่จะมีการเร่งขับเคลื่อนโครงการรถไฟความเร็วสูงไทยจีนระยะที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพมหานคร นครราชสีมาค่ะ ซึ่งมีระยะทางทั้งสิ้นเนี่ยนะคะ สองร้อยห้าสิบสาม กิโลเมตร หก สถานี ได้แก่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ ดอนเมือง อยุธยา สระบุรี ปากช่อง และไปสิ้นสุดที่นครราชสีมานะคะ โดยวงเงินลงทุนทั้งสิ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพันสี่ร้อยสิบสาม ล้านบาท ศูนย์ซ่อมบำรุงค่ะ หรือว่า ดีพอร์ต หนึ่งแห่งนะคะ อยู่ที่เชียงรากน้อย หน่วยซ่อมบำรุงทางนะคะ สองแห่งก็คืออยู่ที่สระบุรี แล้วก็โคกสะอาด รวมถึงการก่อสร้างอุโมงค์รถไฟ หนึ่งแห่งค่ะ ระยะทาง สิบสองจุดยี่สิบสาม กิโลเมตร เฉพาะอุโมงค์ความยาว แปด กิโลเมตรนะคะ ก็จะตั้งอยู่ระหว่างสถานีอยุธยาและก็ปากช่อง วงเงินลงทุนอยู่ที่ สี่พันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดสามสาม ล้านบาท ปัจจุบันนะคะก็อยู่ระหว่างการก่อสร้าง แล้วก็มีกำหนดที่จะเปิดให้บริการในปลายปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ค่ะนั่นก็คือในส่วนของการคมนาคมนะคะ เชื่อว่าเมื่อการคมนาคมสะดวก การเดินทางไปมาหากันในแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็จะง่ายขึ้น การส่งเสริมการท่องเที่ยว การส่งเสริมการส่งออก และก็นำเข้าต่างๆเนี่ยก็จะมีความสะดวกสบายมากขึ้นนะคะ นั่นก็เป็นผลพวงที่จะทำให้เม็ดเงินเนี่ยมีการไหลเวียนนะคะ แล้วก็มีการหมุนอยู่ตลอดเวลาเพื่อที่จะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้กับประเทศไทยอีกทางหนึ่งด้วยค่ะ และเรื่องราวต่อมาค่ะ คุณผู้ฟังคะ ตอนนี้รัฐบาลออกมาย้ำเตือนคนไทยนะคะ ที่ทำงานต่างประเทศค่ะ ให้ไปทำอย่างถูกกฎหมาย เพื่อที่จะมีหลักฐานนะคะ กรณีที่เกิดการบาดเจ็บเจ็บป่วย อุบัติเหตุต่างๆ หรือแม้กระทั่งเสียชีวิตค่ะ โดยทางด้านนางสาวไตรศุลีไตรสรณกุลนะคะ รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะ กล่าวตามที่ยังมีปรากฏนะคะ กรณีแรงงานจากไทย ได้ลักลอบไปทำงานต่างประเทศอย่างผิดกฎหมายอยู่เป็นจำนวนมาก โดยเฉพาะการเดินทางไปในลักษณะที่เป็นกรุ๊ปทัวร์แล้วก็หนีทัวร์นะคะ ไปทำงานในพื้นที่ต่างๆของประเทศปลายทาง รัฐบาลขอเน้นย้ำเตือนค่ะว่าขอให้ผู้ที่ประสงค์จะไปทำงานต่างประเทศทุกคนนะคะ ให้ไปอย่างถูกกฎหมาย เพื่อที่จะได้มีหลักประกันค่ะ ไม่ถูกนายจ้างเอารัดเอาเปรียบ ได้รับความคุ้มครองนะคะ กรณีที่เจ็บป่วย ประสบอุบัติเหตุ เสียชีวิต หรือว่าประสบเหตุที่ไม่คาดคิด ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะ ทั้งนี้การเดินทางไปทำงานต่างประเทศอย่างถูกกฎหมาย ก็สามารถจะดำเนินการผ่านนะคะ ทั้งกรมการจัดหางาน บริษัทจัดการหางานเอกชนที่มีความน่าเชื่อถือ ขึ้นทะเบียนกับกระทรวงแรงงาน แล้วก็ควรที่จะศึกษานะคะ สิทธิประโยชน์ ความคุ้มครองแรงงานในประเทศจุดหมายที่ต้องไปทำงานค่ะ ซึ่งสำนักงานประสานความร่วมมือระหว่างประเทศ สำนักงานปลัดกระทรวงแรงงานนะคะ ก็ได้จัดทำคู่มือให้คำแนะนำสำหรับแรงงานไทยในต่างประเทศ โดยผู้สนใจนะคะ ก็สามารถที่จะไปเซิร์ชหาได้นะคะ ในส่วนของคู่มือคำแนะนำสำหรับแรงงานไทยไปทำงานที่ต่างประเทศค่ะ การไปทำงานต่างประเทศนะคะ เขาบอกว่ามันมีโอกาสที่แรงงานเนี่ยจะเกิดเหตุแบบไม่คาดคิดได้ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุนะคะ การเจ็บป่วยหรือว่าการเจ็บป่วยร้ายแรงถึงขั้นเสียชีวิต ซึ่งหากเดินทางไปอย่างถูกกฎหมายเนี่ย ก็จะได้รับการคุ้มครองตามกฎหมายของประเทศนั้นๆ รวมถึงการช่วยเหลือนะคะ จากทางการไทยค่ะเช่นสิทธิตามกองทุนเพื่อช่วยเหลือคนหางานไปทำงานในต่างประเทศนะคะ สำหรับกรณีที่เกาหลีใต้ ซึ่งเป็นหนึ่งในประเทศที่คนไทยไปทำงานแบบผิดกฎหมายเป็นจำนวนมากนั้นเนี่ยนะคะ วันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้ ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่ทางกระทรวงยุติธรรมเกาหลีใต้ เขาเปิดให้ชาวต่างชาติที่ลักลอบเข้ามาทำงานอย่างผิดกฎหมายเนี่ยสามารถที่จะรายงานตัวนะคะ เพื่อออกจากเกาหลีใต้ได้โดยสมัครใจ นั่นก็หมายความว่าจะไม่ถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ ที่มีการหลบหนีเข้ามาทำงานในเมืองของเขา โดยสามารถรายงานตัวที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง หรือผ่านออนไลน์นะคะ ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไฮคอเรีย นะคะ ดอท จี โอ ดอท เค อาร์ พร้อมกับเอกสารประกอบค่ะ ได้แก่พาสปอร์ต ไปแจ้งการเดินทางนะคะ แล้วก็บัตรโดยสารเครื่องบิน หากเลยเวลาที่กำหนดแล้วเนี่ย ทางการตรวจสอบพบคนที่มาทำงานผิดกฎหมายนะคะ ก็จะถูกปรับค่ะ โอ้โห เป็นจำนวนเงินเยอะเลยทีเดียวนะคะ ก็คือ สามสิบ ล้านวอน หรือว่าคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ประมาณ แปดแสน บาทค่ะ แล้วก็จะถูกเพิ่มความเข้มงวดในการเดินทางเข้าประเทศเกาหลีใต้นะคะ นั่นก็คือบางคนอาจจะถูกแบล็คลิสต์เอาไว้แล้วด้วยก็ได้ ทั้งนี้ค่ะ ชาวไทยในเกาหลีก็สามารถสอบถามข้อมูลนะคะ รายละเอียดเพิ่มเติมไปได้ที่ Immigration Contact Center โทร หนึ่งสามสี่ห้า นะคะ ก็มีส่วนของล่ามภาษาไทยเนี่ยเอาไว้บริการด้วย หรือว่าที่เว็บไซต์ Korean นะคะ Immigration Service หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท immigration ดอท จี โอ ดอท เค อาร์ ค่ะ ก็สำหรับผู้ที่ไปทำงานนะคะ ไม่ใช่แค่ในประเทศเกาหลีเท่านั้นนะคะ ในทุกๆประเทศทั่วโลกค่ะ เราควรที่จะเข้าไปอย่างถูกกฎหมายนะคะ ทั้งนี้เนี่ยเราไม่ทราบเลยค่ะว่าอุบัติเหตุ หรือว่าเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยจะเกิดขึ้น แบบไม่คาดคิดเนี่ยเมื่อไหร่นะคะแล้วก็มีแรงงานจำนวนไม่น้อยเลยค่ะที่ไปเสียชีวิตลงที่ต่างประเทศเนี่ยนะคะแล้วก็ไม่สามารถที่จะขนย้ายกลับมาที่ประเทศไทยได้หรือสามารถที่จะนำกลับมาได้แต่ว่าไม่ได้มีสิทธิประโยชน์ต่างๆในการดูแลคุ้มครองก็จำเป็นจะต้องเสียเงินเสียทองจำนวนมากเนี่ยนะคะเพื่อที่จะนำร่างเนี่ยกลับมารวมไปถึงผู้ที่เกิดอาการเจ็บป่วยเนี่ยก็ไม่ได้รับการดูแลอย่างดีเท่าที่ควรนะคะเนื่องจากว่าเขาไม่มีข้อมูลของเราในการเข้าไปทำงานเนี่ยเป็นการหลบหนีเข้าไปแบบนี้ค่อนข้างจะอันตรายมากเลยทีเดียวนะคะตรงนี้ก็รักษาสิทธิ์ของตัวเองกันนิดนึงค่ะก็เข้าไปอย่างถูกกฎหมายนะคะถึงแม้อาจจะมีค่าใช้จ่ายสักเล็กน้อยนะคะแพงกว่าสักนิดนึงเนี่ยก็ยังไงก็เป็นการวางแผนคุณภาพชีวิตของตัวเองในอนาคตด้วยนะคะก็ถือว่าคุ้มค่ามากกว่าแน่นอนค่ะและนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในวันนี้นะคะสำหรับวันนี้หมดเวลาของรายการเปิดคลื่นคุยข่าวลงแล้วหากคุณผู้ฟังต้องการจะรับฟังรายการย้อนหลังสามารถติดตามรับฟังได้ทาง YouTube Channel Rtarf Podcast ดิฉันพิรยา ภิรมย์ภักดีและทีมงานทุกท่านต้องขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
เสียงนี้มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน หนึ่งหกหกเก้า ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย
ปฐมบทประวัติศาสตร์ความเป็นชาติสร้างด้วยเลือดเนื้อโลหิตหลังฝังเรื่องไว้คือบรรพบุรุษ ผู้ห่วงแหนแผ่นดินไทยด้วยหัวใจพลีเลือดเนื้อพร้อมใจกายเพื่อปัตภีพระนเรศวรวีรกษัตริย์ขัตติยราชกอบกู้ชาติเสียเลือดหลังรินไว้เพื่อพื้นดินไทยสถิตไว้ที่กลางใจใต้ร่มบารมีเกียรติยศนี้จารึกไว้ไปชั่วกาล เสียงเกิดมา ชาศึก ยังกึกก้อง ขวบขนองฝ่าพ้องภัยรีที่หา พระเจ้าตากสินสร้างวีรกรรม คือตำนานแม้นวิญญาณยังคงไว้คุ้มครองไทย กองทัพไทยรวมพลีใจพักรักษาชาติพิทักษ์ราชจักรีวงศ์ดำรงไว้ตราบแม้นชีพดับ ลับเลือนหายเมื่อลายไปจากเธอทูลไว้ ให้ไตรรงค์อยู่คู่ไทยคงนิรันดร์